สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ หลายคนมีปัญหาการนอนไม่หลับบางคนก็คือ หลับยากนะคะ นอนกว่าจะหลับก็นาน บางคนนะคะ หลับๆตื่นๆเหมือนกับทั้งคืนไม่ได้นอนเลย บางคนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมากลางดึก ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมนอนหรือว่าไม่ยอมหลับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะแก้ได้โดยง่ายๆโดยผลไม้ไทยๆของเรานะคะ ผลไม้ที่ว่านั้นก็คือนี่เลยค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ บ้านใครมีมะม่วงหาวมะนาวโห่หรือว่าไม่มีขอคนข้างบ้านก็ได้นะคะ ผลไม้ชนิดนี้ทำให้คุณนอนหลับสบาย วิธีการทำหรือว่าวิธีการทานทำอย่างไรทานอย่างไรมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้ให้เก็บลูกที่แก่สีออกน้ำตาลหรือว่าออกสีม่วงๆแบบนี้ เก็บมาประมาณ50 ลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปล้างน้ำเอายางออกค่ะ หลังจากล้างน้ำเสร็จแล้วเตรียมถุงนะคะ ถุงใสๆที่สะอาดสะอาดเตรียมมาเสร็จแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างน้ำเมื่อสักครู่นี้ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงให้หมดเลย หลังจากใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ วางกับพื้น เกลี่ยเกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วหาภาชนะแบนๆมาทุบนะคะ พอเราทุบจนแตกดีแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เตรียมกาน้ำร้อนมา1ใบค่ะ กาน้ำร้อนนะคะ ของเรานี่จะมี ที่ใส่ตรงกลางนะคะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราทุบเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปในกาของเรานะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมน้ำมา1 ลิตร หรือว่า4แก้ว ใครไม่มีลิตรตวงก็ใช้แก้วตวงก็ได้นะคะ4แก้วนำมาต้มนะคะ ต้มให้เดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากเดือดดีเสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำที่ต้มมาเทใส่ลงไปในกาเลยนะคะ เทลงไปให้เต็มเลยค่ะ น้ำนี่ของเรานี่ใช้น้ำ1 ลิตรพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้จนกว่ากาเราจะเย็น นะคะ เพราะว่าเราต้องทิ้งเอาไว้เพื่อที่ต้องการให้น้ำของมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่อยู่ในกานี้นะคะ ออกฤทธิ์ก็คือหมายถึงว่าสรรพคุณน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกมากับน้ำร้อนให้เยอะๆเราถึงค่อยดื่มตอนนี้เรายังไม่ดื่มค่ะ ก่อนที่เราจะดื่มนะคะ ให้เปิดฝาแล้วเราก็สามารถใช้ช้อนนะคะ ช้อนคนลงไปได้เลย ช้อนคนๆ พอเราทิ้งไว้จนชาเราออกอุ่นๆแล้วเราก็มาเทใส่แก้วนะคะ สีมันจะสวยน่าทานมากเลย แก้วนี้เป็นแก้วชาเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นแก้วชาเล็กๆแบบนี้ ให้ดื่มครั้งละ2แก้วก่อนนอนประมาณ30นาที แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วชาถ้าสมมติว่าเป็นแก้วน้ำนะคะ สมมติเป็นแก้วน้ำลูกใหญ่ของเราแก้วน้ำปกติ ก็ให้ใช้1แก้วนะคะ อันนี้มันเป็นถ้วยชาเล็กๆนะคะ ก็ใช้2ถ้วย สีแดงสวยนะคะ นี่คือประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ให้ทำสูตรนี้ทานเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลย คนไหนที่บ้านใครไม่มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ คนข้างบ้านมีไปขอเขาเลยค่ะ รับรองว่าเขาไม่ห่วงนะคะ สามารถเอามาทานได้เลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปดีๆเกี่ยวกับมะม่วงหาวมะนาวโห่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ และติดตามคลิปเกี่ยวกับมะม่วงหาวมะนาวโห่กับเราในครั้งต่อไปค่ะ